เลิศ
มันไม่มีอะไร
คืออะไรมันน่ากลัวมากเลยนะ ดู ฟดดวงๆเลย ข้าวตกลงไป ถ้า ไม่มีอะไรทอดนั่นน่ะฟดเองเลยค่ะ วุ่นวายคักอยู่สิ
Jag vet inte om du kan prova henne.
Jag ska, du ska få mer pengar. Jag har inte lite pengar.
Ta det lugnt, ta det lugnt.
Hej!
Två såna här lunch att ta med.
Ta med. Mm.
Ingår det dricka eller
Ja, det ingår dricka.
Ja.
Vi får se.
Jag tar med den.
Kan jag få 20 tillbaka?
Den tar jag då.
Okej, alltså, varsågod.
Så.
Ja. Så, men
Vi får se.
Jag kan fixa lite. Jag förstår inte varför internet jag borta. Nej.
Tog det för lång tid?
Jag förstår inte varför, men de har inga internet på den kassa.
Nej.
Mm, du måste ringa till dem. Jag vet inte vad som händer.
Vi kör Swish.
Swish? Har du Swish? Ja, du kan betala med Swish.
Mm.
Här har du något nytt igen.
Va?
Det här är det kolen, det här är något nytt.
Ah, den är, vad heter det? Fresh och big kål. Det går bra?
Men vi håller på.
Ja.
Ska du bara hålla den där emot eller?
Ja, jag
Jag ska inte stressa dig.
Nej, jag är inte stressad igen. Det är jag som fel idag. Så. ทำกับข้าว งานประจำก็คืออีแก้ว งานอดิเรกก็คือเข้าป่าหาเหา เอ้ย หาเห็ด <laughs> หาเห็บ
ติดไม้ติดมือมา
หาเห็ดพอได้ติดไม้ติดมือมาจักโตสองโต งานประจำก็คืออีแจ๋วนะคะ หาเห็ดไปตัวสองตัวค่ะ
สวยมากค่ะ 500 คน
ผัดไปนะคะ ลูกค้าก็มาแบบมากมายเลยนะสาวอุดรก็ยังจะมาวุ่นวายภายเซนะคะ แต่กับว่าเป็นยังค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ น้ำซอสของเราเราก็จะปรุงไว้แบบนั้นแล้วนะคะ มีแค่ว่ามาตักใส่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าเขาเข้าใจว่าแม่ครัวเรากำลัง จะส่งงาน AI นะคะ เขาต้องแบบว่ามีงานส่งเนาะคันว่ามีงานส่งกะ เงียบเหงาค่ะ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นนะคะมา ลูกค้ากับแนมสาวอุดรเปลี่ยนมุมมาพีต้องค่ะ ลูกค้ากับสิว่าสาวอุดรวุ่นวาย วุ่นวายพายเซนะคะ ผัดเส้นนี่ขายดิบขายดีค่ะพี่น้องคะ ขายดีทุกเมนูน่ะล่ะว่าผันว่า เออ รวดจาดไปค่ะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเมนูนะคะ ขึ้นบินที่6:40ให้พี่โตด้วยนะ หรือบินเสียแล้ว
ไม่มันอยู่ตรงนี้อะ
เออ 6:40นะ เสร็จหรือยังบินนี้ หน้าตานะคะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวก็จะทำของเขาหกค่ะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ
Hallå?
Måste du ha kameran på? Ja, det har du.
Så inte skallarna på
Måste trycka på nummer. Nej. Nej, jag kan inte jag heller. Jag använder aldrig Swish så att jag vet inte.
Vad konstigt.
En meter.
Nej.
Jag hjälper.
Nej, han är bara 1 meter.
Ja.
Han vill låna kameran sen, men vad fan, det finns ju. Jag sitter jag inte kunnat trycka på skallen.
Ja, jag vet inte.
Jo, nu blir på P. Vänta lite, jag ska prova med kort. Nu kommer på internet. Vänta lite. Jag ser den. Vänta. Händer någonting på maskin där?
Nu ska vi se. Registrera transaktion säger han.
Ja, vänta lite.
Va?
Här.
Det kommer nu, ja. Jag ser på internet.
Nej, jag har inte registrerat.
Nej, det är kort, vanligt kort.
Det vet du att det är klantigt.
Oj, vänta lite, jag hjälper.
Va?
Ja, det är gott, sa jag.
Gott.
Nej, jag funderar på den här. Det var jag som plingar.
เออ
Ja, det är nära.
Jag bara hämtar.
สวยมากค่ะ 500 คน
ผัดไปนะคะ ลูกค้าก็มาแบบมากมายเลยนะ สาวอุดรก็ยังจะมาวุ่นวายพายเซนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ น้ำซอสของเราเราก็จะปรุงไว้แบบนั้นแล้วนะคะ มีแค่ว่ามาตักใส่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าเขาเข้าใจว่าแม่ครัวเรากำลังจะส่งงาน AI นะคะ เออ เขาต้องแบบว่ามีงานส่งเนาะ คันบ่มีงานส่งก็เงียบเหงาค่ะ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นนะคะ มา ลูกค้าก็แนมสาวอุดรเปลี่ยนมุมมาพี้ก่อนค่ะ ลูกค้าก็สิว่าสาวอุดรวุ่นวาย วุ่นวายพายเซนะคะ ผัดเส้นนี่ขายดิบขายดีค่ะพี่น้องคะ ขายดีทุกเมนูนั่นล่ะว่า ว่า เออ รวดจาดไปค่ะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเมนูนะคะ ขึ้นบินที่6:40ให้พี่โตด้วยนะหรือบินเสียแล้ว
ไม่มันอยู่ตรงนี้อะ
เออ 6:40นะ เสร็จหรือยังบินนี้ หน้าตานะคะ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวก็จะทำของเขาหกค่ะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ